นี่แหละเบื้องทานี่ครับพี่น้องครับ อยากจะได้กับมาต่อรองเอาครับพี่น้องครับ ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับนี่ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวสวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับ มีทั้ง งัวแม่ลูกงัวสาวสวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีแม่ลูกติดท้องน้ำนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวใดนะครับพี่น้องครับกติพาพี่พาน้องมาเบิ่งในคลิปนี้เนาะ อันนี้ผมรู้ราคาแล้วเด้อครับพี่น้องครับก็ต้องบอกเลยว่ากะถือว่าน่าต่อรองอยู่ครับพี่น้องครับนี่ตัวใดจะเปิดมาเท่าไหร่มีตัวใดน่าสนนะครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พาน้องนี่ไปเบิ่งกันในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับนี่แหละซึ่งพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านโศกพาราเด้อครับพี่น้องครับตำบลหนองคูขาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับคลิปนี้คอกนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับคอกนี้พี่น้องครับเอาราคาวัวแต่ละตัวจะมีตัวใดน่าสนน่าลุ้นสำใดเดี๋ยวสิพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของวัวกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับผมฮ้อยแก้งนะครับงัวงามนะครับผมซื้อเฟซฮ้อยแก้งงัวงามนะครับผม
นี่นะครับผู้ใดอยากจะได้งัวงามนะครับติดตามไปเลย
ครับผม
Facebook ของฮ้อยแก้งงัวงามนะครับพี่น้องครับฮ้อยแก้งวัวงามนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไปก่อนก็ได้นะครับพี่น้องครับขึ้นไว้หน้าจอเลยล่ะ 098-941-4824 นะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ
ฝากฮ้อยแก้งงัวงามนะครับมือใหม่ครับผมห้อยใหม่ๆนะครับผม
มือใหม่นะ
เพิ่งเป็นฮ้อยใหม่นะครับผม
เอาตัวแรกเลยนะครับพี่น้องครับซึ่งรายละเอียดนี่เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ผมหน่อยเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องไปพูดคุยกันเอานี่แหละครับ
ฝาก
ตัวแรกนี่เป็นงัวสาวลักษณะเด่นนี่เป็นงัว หัวโล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้ส่วนสูงก็140บวกนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เห็นว่าผสมแล้วเด้เนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
ผสมแล้วนะครับพี่น้องครับผสมวันที่30 กันยา64นะครับเป็นลูกผสมไว้นี่ KF31 นะพี่น้องเด้อแต่ว่าใบผสมนี่ผู้เจ้าของเนี่ยไปถึงหน้าหาว่าเห็นครับพี่น้องครับ เจ้าของอาจจะไอแอลกอฮอล์จักหน่อยนะครับพี่น้องครับก็เลยหาว่าเห็นครับพี่น้อง
ครับ
สูง140บวกนะครับ
ผสมประมาณเดือนหนึ่งครับหมู่บ้านมีเมือกออกครับผมแต่บ่ได้รับประกันท้องบ่ได้ตรวจเพราะมันต้อง2
ผสม โอ้
เดือนกว่าครับอย่างหน่อยตรวจ
ครับผม ตัวนี้นี่นี่ผมดูราคาแล้วนะครับพี่น้องครับต้องบอกว่าหนาต่อรองบักคักนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับเบื้องส่วนท้ายของงัวก่อน นี่แหละ งัวสาวสวยๆลักษณะเด่นล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับนมสีหัว นี่แหละปลายหางบัวดอกนะครับพี่น้องครับซึ่งตัวนี้ราคาคาตัวนี่เพิ่นเปิดไว้ที่ 69,000นะครับพี่น้องครับ
ดึงไตก็สวยครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
ดึงยาวดี
นี่เดี๋ยวใครอยากจะได้หัวสวยๆหล่นธรรมชาติแบบนี้เครื่องบดๆแบบนี้ครับพี่น้องครับเอา69,000พูดคุยต่อรองเบอร์โทรกะอยู่หน้าจอ
ครับบ่มีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับบ่มีตำหนิรับประกันทุกอย่างครับ
นี่แหละ รับประกันให้ทุกอย่างนะครับส่งไก่ส่งไก่ส่งได้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละส่วนหน้าบดๆนี่แหละครับพี่น้องขณะท้ายคลิปนี่แดดกับบอกนะครับพี่น้องครับก็เห็นจากกล้องนี่แหละสีเป็นยังไงครับพี่น้อง
แดง ซ้ำๆเลย
แต่ว่าแดงไงแดงดีนะครับ
สูง 140ครับ
140บวก
ครับผมบ่ต่ำกว่านี้ครับผม
นะครับเด้อตำหนิไม่มีเนาะนี่เบื้องการก้าวขากันเลยครับพี่น้องครับ
ยืนงามครับมดตัวนี้
ตัวนี้เป็นงวที่ยืนยกได้ครับพี่น้องครับยืนยกดีนะเดี๋ยวสิพาเบื้องส้นไทยอีกเทื่อครับพี่น้องครับ นี่แหละ เงาหางหน่อยหรือไงเบื้องเอาครับพี่น้องครับนี่เบื้องการเดินการยางนะครับเนาะ นี่ เอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับ69,000ต่อรองเอาครับพี่น้องครับ
ยาวครับลำตัวยาวอีหลี ตัวนี้
ไทยเบื้องกี่เบื้องเรียบใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ตัวยาวอยู่ด้วยครับพี่น้องครับอ๋ออยากจะได้แบบนี้
ยาวครับ หัวตัวนี้ยาว
รถรับส่งกับมีไห่อยู่ด้วยครับพี่น้องเด้อเอาอยากจะได้เมาครับพี่น้องครับ69,000ก็ถือว่าหนาตัวรองตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับสูง140บวกเอา บัดนี้ไปเบิ้งคู่แม่ลูกกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เพื่อนไล่ลูกมานะครับเนาะ คู่แม่ลูกคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าต่อรองมากๆครับเป็นงัว ขาวโบดนะครับพี่น้องครับแล้วก็ลูกแดงดีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพามาเบิ้งคู่ลูกตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่ คู่แม่ลูกแดงแล้วก็ต้องบอกได้ว่าแม่นี่ติดท้องแล้วนะครับท้องชัวร์100%นะครับพี่น้องครับ
ลูก7 เดือน
ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็แม่นี่สูง140บวกนะครับพี่น้องครับลูกมาแล้ว2ตัวนั่นแหละตัวที่2นะครับพี่น้องครับยืนอยู่นี่ตัวที่3ก็อยู่ในท้องครับพี่น้องครับ นี่ท้องประมาณ5-6 เดือนนะครับพี่น้องครับกับโรเบิร์ต YZ215 อันนี้มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ
ครับนี่ครับใบครับ
มีใบมีหลอดให้กำหนดคลอดวันที่เท่าไหร่ครับข้างหลัง
กำหนดคลอดวันที่17กุมภาพันธ์ครับ65
17 กุมภาพันธ์65นะครับพี่น้องครับท้องประมาณจักเดือนหรอครับ5-6
ครับผม
เดือน
ท้อง5เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่านะครับซึ่งลูกนี่อายุ 7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ประมาณ5 นี่ ครับ
นี่แหละแดงๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ
แม่ มันได้เดือนหนึ่งมันสิขึ้นเซิงเลยครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่า
โอ้ผสม ตั้งแต่เดือนหนึ่งเหมือนนะครับพี่น้องครับนี่แหละแดงๆแบบนี้ครับพี่น้อง
ครับ มันขึ้นเร็วครับมันเป็นสัตว์เร็ว
โอ้นี่การสูงลูกของแม่ ขาวๆบดๆตัวนี้ครับพี่น้องครับ นี่นะครับส่วนไทย
เชื่องครับงัวตัวนี้
แผ่นหลังเป็นยังไงครับพี่น้องครับเป็นวัวเชื่องๆนะครับเด้อ เบื้องด้านข้างมุ้งกว้างๆครับพี่น้องครับ นี่
สูง140
สูงร้อยน่าจะ42เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับแม่นครับมันบวกอยู่ครับ
บ่ต่ำกว่านี้ดอก นมสี่หัวได้พี่น้องเด้อลูกกินนมสนุกเอา นี่แหละครับนั่นลูกแท้ว่าลูกแท้ก็เบิ่งเอาพี่น้องครับมัมๆอยู่นั่น นี่เด้อเดี๋ยวส่วนหน้าครับ ราคาหรือผู้ใดอยากกันก็กดเบอร์โทรไปก่อนเลยครับพี่น้องครับราคาเร้าใจแน่นอนแพ็ค2ได้3นะครับเด้ออันนี้ นี่นะครับ คู่นี้เปิดไว้ที่ 69,000นะครับแม่ท้องประมาณ5 เดือนกว่าๆแหละครับพี่น้องครับนี่แหละลูกกับ7 เดือนแล้วพี่น้องครับแพ็ค2ได้3นี่นะครับเด้ออยากจะได้แบบนี้อันนี้เป็นลูกของไอ้ โคมโตเป็นบ่ครับนี่
ครับโค้มโตมาครับ
ลูกผสมโคมโตมาได้ครับพี่น้องครับซึ่งตรงนี้นี่ตำหนิตรงนี้มีตรงไหนบ้างครับ
ครับถ่ายงี้ บ่มีครับผมตัวนี้บ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนินะครับเนาะ
มีแต่แม่ครับ
ลูกนี่บ่มีตำหนิเลยนะครับพี่น้อง
แม่กระเชื่องนะครับ
แม่เชื่อง
ใบจับได้ใบได้
โอ้แต่ว่าสิมีหางแซมด้วยพี่น้องเด้อตัวแม่มันนี่
นะครับมีแซมมันแซมตามธรรมชาติของงัวนะครับผม
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็น
เป็นพันธุกรรมครับ
ธรรมชาติของวัวนะครับ
แต่ว่าลูกออกมาบ่เป็นนี่ครับนี่ตัวนี้
แต่ว่าลูกนี่บ่
บ่มีครับ
มีหางขาวหางแซมนี่คือแม่นี่บ่มีนะครับพี่น้องครับ
บ่มีครับ บ่มีครับ
เอา
เบิ้งแล้วครับบ่มี
มายังไงไปอย่างนั้นธรรมชาติของวัวครับพี่น้องครับลูกนี่บ่แซมนะครับเด้อ69,000คู่นี่พี่น้องครับแล้วก็ได้งัวท้องกับโรเบิร์ต
ครับ
YZ 215นะครับพี่น้องครับก็ได้พันธุกรรม
ใบหลอด ครบ
ระดับ YZ พุ่นละครับพี่น้องเนี่ยนี่ ท้องชัวร์ๆนะครับอันนี้เขามีคลิปตรวจท้องให้บ่ครับ
มีครับผมมี
มีคลิปตรวจท้องให้ได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
ค่อยๆดูไปนะครับพี่น้องครับผู้เพิ่นอยากเบิ่งแบบละเอียดก็หลายนะครับพี่น้องครับ นี่แหละส้นหน้าคลิปหูดำๆบดๆนี่แหละครับท้องที่3เด้อพี่น้องในท้องนี่
ครับ
งัวนิ่งๆเชื่องๆครับพี่น้องครับนี่ ดูไม่ชัดมาดูตัวจริงที่หน้าคอกได้เลยบ้านโศกพระราน่าจะหมู่16มันบ่ครับนี่
ครับ แมน ครับแมนครับ
หมู่16นะครับพี่น้องครับ
อยากให้มาชมตัวจริงนะครับหลาย
มาชมตัวจริงได้นะครับพี่น้องเด้อ
หมู่
จริงๆหลักสื่องวด
อยู่โซนทางหมู่7นะครับบ้านผม
โอ้ครับผมจริงๆกับการสื่องวดนี่เขา
ครับอยากให้มาชมตัวจริงครับ
มาดูตัวจริงดีที่สุดเนาะ
ผมอยากให้มาชมตัวจริง
มักบ่มักก็จังว่ากันครับพี่น้องครับนี่ก็คือบอกไปตามจริงนี่ละ
ส่วนหลาย ครับแมน เพราะว่า
นี่หางแซมผู้ใดรับได้ก็คือว่าเป็นหยังก็เอาไปได้เนาะครับเนาะ
ครับแมน
นี่แหละครับพี่น้องครับวัวสวยๆงามๆ เอา 69,000ผ่านไปแล้ว2คู่นะครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปสิพาไปเบิ้งแม่ลูกอีกนะครับพี่น้องครับเอาให้เพื่อนไล่มากครับพี่น้องก็เอาแบบธรรมชาติกลางเดินเฮี้ยนนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ลักษณะข้อก็ให้เบิ้งไปน้ำนะครับพี่น้องครับผมกติท่ายเห็นบรรยากาศโดยรวมๆต่อไปเป็นครูแม่ลูกโตแม่นะครับพี่น้องครับแต่ว่าลูก
ไป
โอ้ลูกคืองามแต่พี่น้อง ลูกตัวแลนออกหนาเนี่ยมันบ่ครับ
กับลูก68ครับผมกาเลส68
ลูก KF68 นะครับพี่น้องเด้อ
กะ แมนครับ
นี่แหละลูกของตัวนี้เพิ่นมีใบมีหลอดไห้เด้อครับนี่
ครับมีใบมีโหลดนะครับ
มีทุกตัวหรอบ่มีแต่ใบผสมตัวแรกหรอพี่น้องครับ ได้ยินข่าวว่าเจ้าของเก่าเมาเหล้าเฮ็ดใบเสียจ่อยว่าซั่น นี่นะครับพี่น้องครับ
ตัวเลือกนี่ครับใบนี้ครับ
นี่แหละลูกที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ลูก KF68 นะครับเด้อตัวแดงๆนี่
หล อดกับขาดออกจาก
หลอดกับคานเลี้ยข้างนึงเอาไว้ดีๆนะครับได้เสียด้วยนะ
ครับผมครับ
ราคาหลดด้วยนะเสียหลอดเสียเอา นี่นะครับพี่น้องครับ
ลูก 5 เดือนมั้งครับประมาณ 5 เดือน 6 เดือน
ลูกอายุ 5 เดือนนะครับพี่น้องครับ
5-6 เดือนครับแม่บ้านผสมนะครับ
นี่แหละครับแม่บ่ท่านผสมแต่ว่าเห็นว่าเป็นสัตว์แล้วรอบหนึ่งนะครับแม่มันนี่
ครับแม่นเป็นสัตว์รอบๆนึง
อันนี้เป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับนี่ส่วนสูง145
แม่นครับ
145ได้ดอกพี่น้องโดยประมาณเนาะ
45บวก
140 บวกเอาตีมตั้มไปซะนี่ใครอยากจะได้
ประมาณนี้ ครับ
งัวแบบนี้ครับพี่น้องให้ลูกแดงดีตะไนครับผม
ครับลึงไตดีสวย
นี่แหละครับพี่น้องครับเอาเบิ้งมุ้งใกล้ๆก่อนพี่น้อง นี่แหละลูกมันครับพี่น้องลูก KF68 นี่เด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับ6 เดือนครับพี่น้องครับตัวนั้นเอาไปรัดมาใส่แม่เห็นเบิ้งนะครับบัดนี้ นี่นะครับพี่น้องครับใครสนใจอยากจะได้คู่นี้นะครับพี่น้องเด้อ เอา ทางนี้ลูกมา นี่นะครับพี่น้องครับเอานี่เดี๋ยว
ครับ
ให้เพิ่นไล่มั้งครับพี่น้องครับงัวหน่อยกับเรียนอ้อมคอกที่ละ อึ๊บ นี่ เอาแบบธรรมชาตินี่แหละมาลูกมาเร็วนี่แหละ ลูกของ KF68 นะครับโอ้ยยาแลนตำใหม่ยี่ดอกพี่น้อง เอา นี่แหละครับงัวหน่อยได้ออกคอกไม่ครับพี่น้องครับเอา นี่แหละผู้ใดอยากจะได้คู่นี้เดี๋ยวลูกเขาท่านได้เห็นชัดนะครับเบื้องแม่ไปก่อนพี่น้อง ดูท้ายของแม่นะครับเนาะ งัวเฉิงเชิงทุกตัวทุกคู่นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ นี่ลักษณะของแม่นมกับซี่หัวอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เพิ่นไปไล่ลูกมากันครับพี่น้องครับ นี่เนาะ
มาแล้วลูกมา
นี่ เนี่ยนะครับด้านข้างแม่นี่เป็นยังไงนะครับพี่น้องครับ นี่แม่มาแล้วเอา นี่แหละครับพี่น้องครับลูก KF68 เห็นชัดป่ะครับพี่น้องครับ ปฏิบัติทางนี้ให้พี่น้องอึ๊บนี่ยืนยกยืนเชิดดีพี่น้องเพิ่นสูงเลือดลอยพุ่นนะเอาอย่ามาบังมูแม่นละตัวนี้ก็ได้ นี่ละ คู่นี่แหละครับอันนี้เพิ่นเปิดไว้ที่ 160,000นะครับพี่น้องครับนี่เนาะ 160,000 เดี๋ยวจะให้เบิ้งลูกใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่แหละ ส่วนท้ายของลูกครับพี่น้องครับเงาหางบักใหญ่เลยล่ะนี่ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ 160,000ต่อรองได้ทุกตัวทุกคู่ได้อพี่น้องเด้อ วัวเชื่องๆครับผม นี่แหละครับ เอา อันนี้เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องกะเครื่องบดกับจัดจ้านดีอยู่ครับผม เอามาเรียนดีแท้นี่เดี๋ยวเด้อ 160,000นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดเห็นว่าชัดเด็กก็กดหยุดไว้เบิ่งไม่ก็ได้พี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งอีกนะครับเนาะช่วง
เดี๋ยวจะว่าอีกรอบสุดท้ายกันเลย
ท้ายคลิปจังสิพามาเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อเอา คู่นี้ 160,000ครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวจังมาเบิ่งอีกครับพี่น้องต่อไปเป็นลูกตัวผู้นะครับเด้อนี่คู่นี้นะครับ ตัวผู้คู่นี้แล้วก็เป็นแม่ที่อ้างใหญ่นะครับพี่น้องครับแดงใหม่พร้อมนะครับเด้อซึ่ง ข้อมูลในนี่นะครับพี่น้องครับ ตัวแม่สูง145บวกลูกชายของ KF68 คือกันนะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นตัวผู้ครับผมนี่แหละ อายุ1 เดือนนะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดครบนะครับเด้อเอา ลักษณะแม่ตัวนี้นี่เป็นงัวที่สีแดงใหม่บักคักครับพี่น้องครับแดงใหม่แล้วก็เป็นงัวที่บดจัดเลยแหละครับผมนี่แหละส่วนไทย นี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ แบบนี้นะครับเด้อเอา นี่แหละ นี่ลูกตัวผู้ตัวนี้ครับ KF68 เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ขายาวขาใหญ่ดีตัวหน่อยเลยครับงัวเดือนเดียวเองนี่นี่แหละ โอ้ตัวยาวดีเลยพี่น้อง ละคู่นี้เพิ่นเปิดไว้ที่90,000นะครับพี่น้องครับ90นะครับพี่น้องครับ นมแม่นี่ก็บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าของแม่เพิ่นเป็นจังไดมักน้ำบ่ครับพี่น้องครับ90กว่าหรือ90,000อยากจะได้มาเอาครับพี่น้องครับ นี่เด้อ
มีติงหนึ่งอยู่ทางนี้ครับ
มีบ่
มีติงหนึ่ง น้อยๆครับ
โอ้ติ่งน้อยๆครับพี่น้องนิดนึง
นิดเดียวครับ
เป็นตุ้มนิดนึงครับพี่น้องครับ
เนี่ยมันทรงลูกงาม
เอา แต่ว่าส่งลูกสวยนะครับพี่น้องครับ นี่แหละผู้ใดกำลังหาพอพันธุ์ถ่าไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงยังไงเลยครับพี่น้องนี่ตัวนี้ลำยาวลำใหญ่ดีครับพี่น้องครับ90,000นะครับเด้อบ่มีตำหนิครับผม
สะดือลูกบวมหน่อยหนึ่ง
นี่แหละครับพี่น้องครับนี่แลนดีๆเนี่ยฟิบนั่นเห็นไหม
ตัวนี้ ลูกมัน
นี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอา เดี๋ยวจังไปเบิ่งอีกก็ได้พี่น้องครับ บัดนี้มีให้ไล่อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวครับผม
ลูกซีฟอยตัวนี้
วัวสาวลูก CY096 นะครับพี่น้องครับส้นสูงตัวนี้ก็ที่130บวกแล้วครับผม เป็นงัวที่อ้างง่ายอ้างลึกบักครับพี่น้องครับหนังหนาเห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นวัวที่ย่นมากนะครับพี่น้องครับ นี่แหละรูปร่างหน้าตาเป็นงัวถึกงัวย่นนี่แหละครับเอาเบื้องด้าน หน้าด้านนี้ก่อนครับผม นี่แหละลำโตครับพี่น้องครับ ย่วยมากหนามากนะครับตัวนี้เด้อผู้ใดอยากจะได้ครับผมตัวนี้ อายุ8-9 เดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้มีใบมีหลอดให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ เอาไฟอยากจะได้ใหญ่ๆถึกๆแบบนี้เพิ่นเปิดไว้140,000นะครับพี่น้องครับนี่แหละเบื้องทานี่ครับพี่น้องครับ อยากจะได้ก็มาต่อรองเอาครับพี่น้องครับต่อรองได้นะครับพี่น้องครับนี่140,000ได้งัวโตบักใหญ่บักหนาเลยครับพี่น้องเอา
หนาครับลูกซีไว้ครับผม
หนาคักตะนายพี่น้องเจ้าเนื้อเจ้าหนังอีหลีตัวนี้
ลูกซีไว้
นี่แหละเงาหางจิ้มดำสนิทครับผม
หนังหนา
นี่เบิ้งแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับนี่
ปานเดือดลอยครับผม
<laughs> ตัวนี้หนาบักคักเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ้งกีบเล็บดีๆอยู่ครับพี่น้องครับ หูบ่ยาวพี่น้องนี่ ไปมักแบบนี้นะครับเด้อ นี่ตัวนี้ย่นย่วยอีหลีครับพี่น้องครับเนื้อหนังนี่ ตัวนี้มีนมมีติงบ่ครับ
บ่ครับบ่ครับ
บ่มีอันบ่
นุ่มซีนุ่มมันเป็นนุ่มเต่านุ่มแบบงวนมัวนุ่ม
นมซี
<laughs> เต่านุ่มไง
เป็นตะน้ำนมดีพี่น้องตัวนี้
ครับเมีย
บอกเล่นพวงอัน
มันเป็นงัวพวงนุ่มครับ
พวงนมมัน พวงนมของใหญ่ไหมพี่น้องพวงนมไหม นี่นะครับเด้อ เอาความอยู่ความย่นกับเบิ้งเอาครับเบิ้งบ่คักแลนมาเบิ้งหน้าขอก่อนครับพี่น้องครับว่ามันโตใหญ่บ่
ครับแม่นมาอย่ามาชมหนาคอครับตัวนี้งามอีหลีครับ
ต่อรอง ไอ้ ข้างๆนี่แพ้นี่ห้อยขูด
ห้อยคือตอนขึ้นรถครับผม
ไม่ ห้อยขูดใหม่เด้อครับพี่น้องครับบ่ได้แม่นลำปีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นลำปีครับผม
นี่ห้อยขูดใหม่ซื่อ
ครับตอนขึ้นรถมันเอาขึ้นยากครับผม
ตำหนิบ่มีนะครับตัวนี้เนาะแจ่มเลยครับพี่น้องครับใครอยากจะได้งัวหนา
บ่มีครับ
งัวตันๆนะครับพี่น้องครับมาเอาพี่น้อง เห็นละ
รับประกันความหนาให้เลยครับ
การเดิน รับประกันความหนาให้แล้วก็ตำหนิคาโตคาถอนบ่มีครับยางไวๆอยู่พี่น้อง
บ่มีครับผม
โอ้ตัวนี้หนาใหญ่ดีพี่น้องครับเอาอยากได้เมาครับซึ่งสามารถเอาไปตีไปจดเอฟได้นะครับเด้อสองตัวพี่น้องครับตัวหนึ่งหัวโล้นธรรมชาติตัวนี้เห็ดเขาให้ครับนี่เบิ้งมุมกว้างๆพี่น้อง นี่นะครับเด้อเอา ย้อนไปเบิ้งลูก KF68 ที่เป็นตัวผู้ก่อนครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
นี่ครับแม่นี่ที่เปิดไป90,000นี่พี่น้องครับ เลี่ยมตัวใหญ่ยาวเลยที่พี่น้องนี่ นี่แหละครับงัวเฉิงๆนะครับเด้อตัวแม่นี่ก็ได้นี่แหละเบิ้งชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ ตัวนี้คู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
มันลูกมันมีหม่องสะดือมันน้อยเดียวแต่ว่ามันยุบไปแล้วครับเริ่มจะยุบแล้ว
โอ้สะดือ
แต่ว่าต้องให้มาเบิ่งเอาหนาคอกครับผม
สะดือที่มันแม่มันเลี้ยนบ่ครับ
ครับแม่มันเลียเดี๋ยวมันก็เซาแล้วล่ะครับ
มันบ่เห็นหรอครับพี่น้องเหลียวบ่เห็นแล้วล่ะพี่น้องครับน่าจะยุบเท่าเลยล่ะเบิ่ง
แม่น ครับ
เอามาเบิ่งหน้าคอกเอาครับพี่น้องครับนี่แหละ
90,000
90,000นะครับพี่น้องครับนี่ แดดออกแล้วพี่น้องบ่นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ตัวผู้ที่เอ้ยตัวแม่ด้วยครับพี่น้องครับ ลูกของแม่นี่เนาะพูดเหรียญอยู่ในพุ่นพี่น้อง เบิ่งใส่แดดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาดูลูกสาว KF68 กับแม่นี่เนาะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับพี่น้องครับ เพื่อผู้ลางคนเห็นว่าชัดนะครับพี่น้องครับคุณ กินหญ้าอยู่พูนพี่น้องมาลูกมาเร็วนี่พี่น้องครับแดงดีเลยครับพี่น้องตัวนั้น
รัดไว้
นี่นะครับพี่น้องครับ
รัดไว้
อยากจะได้เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งไกลๆครับพี่น้องครับ นี่ ลงมา นี่ เห็นนะครับเด้อส่วนท้ายของไอ้ KF68 คูแม่นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันบังแม่พี่น้อง
มันนั่นผมได้ออกคอกไหมครับมันตื่น
ออกคอกไม่เป็นสิพี่น้องว่าหน่อย
มันห่าวครับ
นี่พี่น้องผู้ใดเห็นไม่ชัดกดหยุดตรงนี้ไปก่อนครับพี่น้องครับแล้วเบิ้งคักๆพี่น้องกินนมอยู่นะกินนมลูก นี่แหละ160,000นะครับพี่น้องคูนี่
หนาครับลึงไตนี่
ต่อรองได้เป็นงวดที่หนาใหญ่แล้วก็ได้เม็ดสีแจ่มครับความยุ่นกับมาด้วยครับ
ลึงไตนี่ ลึกกับลึกดีเลยล่ะ
ลึกมากนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ
มันตัวนี้
นี่เอามาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับอย่ามันตื่น นี่ นี่พี่น้องเอากดหยุดไว้ก่อนเบิ้งก็ได้ครับพี่น้องครับ
นี่ครับลึงไตลึงอย่างลึกดี แม่บ่ให้ครับเชื่องเชื่อง
แม่บ่ให้นะครับพี่น้องครับเป็นงัวเชื่องๆซึ่งจับได้บายได้ทุกตัวนะครับงัวอยู่นี่พี่น้องนี่ ผู้ใดเอาไปเลี้ยงนี่บ่ต้องยันว่ามันติสนสีนั่นครับพี่น้องครับบ่ดื้อ
คันให้กับบ่อยากซื้อไปไหนผมก็ได้
<laughs> อยู่นี่งัวให้บ่มาเล่นบ่ครับ
ครับแม่นหัวให้บ่ออกมาครับ
เอาพี่น้องครับเห็นแล้วเนาะแล้วก็เขามาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องครับ
ครับเขามาเบิ่งเอา
ก็เป็นธรรมชาติของวัวเล็กๆเด็กๆเฮาไปไว้ของเฮาก็สิแลนยุงสิแหละพี่น้องครับเอา จังใดคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องในส่วนของคลิปแรกสำหรับฮ้อยแก้งบัวงามนะครับเนาะ
ครับผม
เอาเมียนได้ฝากบอกพี่บอกน้องบ่ครับ
ฝากติดตามนะครับ Facebook ฮ้อยแก้งงัวงามนะครับผมซื้อเฟซฮ้อยแก้งแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็งัวงามนะครับผมเดี๋ยวพี่บุญชูเราจะขึ้นใน YouTube ไว้นะครับผมขอกดเข้าไปเพิ่มเพื่อนก็ได้ครับผมแอดเพื่อนนะครับ ครับฝากเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร 4414824 นะครับฮ้อยแก้งงัวงามนะครับผม
ครับผม
อยู่บ้านโสกพลานะครับ เน้นชมตัวจริงนะครับ มาชมตัวจริงได้นะครับผม วัวอยู่นี่สวยทุกตัวนะครับ ก็ขอฝากน้องใหม่ครับผม ผมน้องใหม่นะครับ ในวงการนะครับผม ครับผมก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่ งัวเฉิงๆ พี่น้องอยากได้มาเอาครับ คู่นี้แม่ติดท้องแล้ว 69 หนึ่งแม่กับตัวนั้นไหม เอามาเลือกมาชมมาครับพี่น้องครับบัดนี้